สวัสดีค่ะ วันนี้ครูสารินจะพามาทำกระทงขนมปังแบบง่ายนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเทแป้งขนมปังลงไป ยีสต์หนึ่งช้อนชา วันนี้ครูจะใช้แป้งข้าวไรซ์เบอร์รี่ด้วยนะคะ เพื่อความสีสันสวยงาม จากนั้นเราจะต้องเริ่มใส่เนยหรือมาการีนลงไปก็ได้นะคะ ไปคนให้ส่วนผสมเข้ากัน เพราะว่าถ้าเรานวดมือแล้ว เราต้องใช้ใส่มาการีนลงไปก่อนนะคะ จากนั้นนำน้ำหรือนมก็ได้นะคะ เทน้ำตาลลงไปแล้วก็เกลือลงไปทำส่วนผสมให้ละลายนะคะ เทในส่วนผสมที่เรา คนเอาไว้ แล้วเราก็เท เราค่อยๆคนนะคะ คนจากข้างใน วนออกไปข้างนอก พอส่วนผสมเริ่มเข้ากันได้ดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มใช้มือกัน ช่วงนี้เราก็ล้างมือให้สะอาดก่อนแล้วก็นวดนะคะ การนวดมือก็คือการที่เราไม่มีเครื่องตีใช่ไหมคะ เราก็สามารถทำกระทงได้ที่บ้านง่ายๆแบบนี้นะคะ ค่อยๆนวด นวดให้มันมีผิวสัมผัสที่มือแบบไม่ต้องหยาบนะคะ เราก็ค่อยนวด แล้วเราก็ฟาดลงไปที่ ที่อ่างผสมของเรานะคะ เราก็จะได้เราฟาดไปสัก สามสิบครั้งหรือสี่สิบครั้งก็ได้นะคะ หรือจนสัมผัส มันมือเราจะสัมผัสได้นะคะ จากนั้นเราก็พักแป้งทิ้งไว้ห้านาทีนะคะ เพราะว่าช่วงที่เราฟาดเนี้ยเรามันจะเกิดความร้อนนะคะ แล้วก็ใช้พลาสติกคลุมไว้ เวลาเราขึ้นรูปเนื้อแป้งมันจะไม่ต้อง ฉีกขาดไปนะคะ เราพักครบห้านาทีแล้วนะคะ แป้ง ขนมปังสองร้อยห้าสิบมันก็จะแบ่งได้ชั่งได้เป็นห้าร้อยห้าสิบนะคะ เราก็มาแบ่งครึ่งกัน เราก็วันนี้ครูสารินจะพามาทำแบบกระทงแบบง่ายนะคะ ก็เป็นดอกไม้ ส่วนวันนี้ครูใช้พิมพ์สองปอนด์นะคะ เราต้องทาไขมันลงไปที่พิมพ์ก่อนนะคะ แล้วเราก็เริ่มทำ แล้วคุณจะทำเป็นไอเดียของคุณก็ได้นะคะ ก็ก็ครูก็จะแนะนำแบบง่ายๆที่สามารถคุณก็ทำได้แบบนี้ค่ะ เราก็จะต้องมี การจัดวางที่มันสับหว่างเพื่อที่ว่า ขนมปังของเราเวลามันพองตัวขึ้นมาก็จะมีการประสานกัน โดยการใช้ชิ้นเล็กชิ้นน้อยแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ แล้วเราก็ใช้กรรไกรตัดเลยนะคะ ตัดเสร็จแล้วเราก็ใช้พลาสติกคลุมไว้นะคะ แล้วเรามาขึ้นรูปที่สองนะคะ คือการการทำรูปเต่านะคะ แล้วก็แบ่งชิ้นส่วนมาเป็นหัวเต่า เป็นขาเต่า แล้วก็เป็นส่วนกระดองเต่านะคะ ก็จะมีแยกชิ้นส่วนไป ส่วน ช่วงหัวเต่าหรือขาเต่านะคะ เราก็จะต้องคลึงเป็นลักษณะคล้ายๆหยดน้ำนะคะ เพื่อการที่เขาจะมีการประสานกันแบบนี้ค่ะ แล้วก็ลองทำดูนะคะ ไอเดีย ส่วน ถาดที่รองเราควรจะทาไขมันลงไปนะคะ แล้วเราก็วางไปแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จัดรูปร่างให้เขา จากนั้นเราก็ใช้เป็นคัตเตอร์หรือมีดก็ได้นะคะ กรีดเป็นรูปกระดองเต่านะคะ จากนั้นเราก็ปิดพลาสติกคลุมไว้นะคะ รอให้ขึ้น เราก็พัก แป้งไว้ก็ครึ่งชั่วโมง สามสิบ นาทีหรือ หนึ่ง ชั่วโมงก็ได้นะคะ ก็จะไปได้เป็นรูปร่างแบบนี้ เดี๋ยวเรามาดูสูตรกันเลยนะคะ แป้งทำขนมปัง สองร้อยห้าสิบ กรัม ยีสต์ หนึ่ง ช้อนชา น้ำตาล ยี่สิบห้า กรัม เกลือ หนึ่งจุดสี่ ช้อนชา น้ำ หนึ่งร้อยสามสิบห้า กรัม มาการีน ห้าสิบ กรัม สูตรขนมครูสารินก็ให้แล้วนะคะ ก็อย่าลืมลองทำกันดูนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าครูสารินจะมีเมนูอะไรมาฝากก็ฝากติดตาม ฝากแชร์ให้ครูสารินด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมีเมนูอะไรมาฝากก็ลองทำดูนะคะ ทำแล้วก็อย่าลืมส่งการบ้านครูสารินด้วยนะคะ แค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย